อ่าอันดับ3ครับพี่เตี้ยครับสเปอร์ครับ
ครับ สเปอร์ก็
17 แต้มเลยอ่ะ
จริงจริงแล้วผมว่าเขาพัฒนาขึ้น แล้วก็ที่เป็นห่วงก็คือ squad มันเล็ก สังเกตว่าพวกเขาใช้ตัวผู้เล่นอยู่ประมาณ14-15 คน
อืม
นะฮะหลุดจากแมตช์ล่าสุดเนี่ยซอนมาเป็นสำรองใช่ไหม
อืม
ที่แบบ พอมี เขาเรียกเป็นตัวเปลี่ยนเกมมีซอน มีมิซูบ้า
อืม
แค่นั้น
อืม
เออ
ผมเป็นห่วงสเปอร์ในระยะยาว ว่า
อ่า
เขาอาจจะแก๊ก มันน้อยเกินไปแน่นอนโอเคเฮลิเคนคือตัวความหวังอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่วันใดวันหนึ่งเฮลิเคนมันก็ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะมี เรื่องของจังหวะที่มันไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้เหนื่อย
อืม
ครับ
แต่ถามว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่ต้องชมคอนเต้ที่มาทำแล้ว แถว ไอคนนี้ก็เน้นผลเหมือนกัน เน้นผลก่อน
อ่า อ่าอ่าอ่า
ส่วน ผลจะยิงเยอะไม่เยอะเนี่ยอีกเรื่องแต่ก็เน้นผล
ใช่
อืม
แข่งขันซึ่งก็บอกเลยเขาเล่นด้วยความ aggressive ขึ้น ผมว่าเด็
ครับ
อืม
กอยู่ในช่วงที่ยอมรับในเรื่องของตัวตนของคอนเต้มากขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
ถ้าไม่สะดุดตรงสปอร์ติ้ง ก็ถือว่าเป็น shape ทีมที่ในพรีเมียร์ลีกสวยสวยมากๆนะฮะ
อืม
อืมอ่า
ก็สรุปเราให้ประมาณ B บวก
อืม
อ่าบีบวกบีบวกเหมือนกันนะฮะพี่ท็อป
อืม
แต่ปัญหาคือ
ครับพี่
เป็นห่วง squad แค่นั้นเอง ใน
อืม
อ่าเออเออ
การยืนระยะของสเปอร์
ก็ตอนนี้คือตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ บ้างแต่ว่าก็กลับมาเร็ว ก็ต้องรอดูว่าถ้าแบบมีใครที่เจอแบบหนักๆขึ้นมาสักเดือนอย่างเงี้ยสองเดือนอย่างเงี้ยก็ต้องลองดูว่าจะแก้ปัญหายังไงนะสำหรับคอนเต้
อืม
ส่วนของพี่ท็อปเป็นไงฮะสเปอร์ครับ
ก็บีบวกเหมือนกันครับเพราะว่าก็เป็นทีมที่น่ากลัวแบบจริงๆเลยอ่ะเพราะว่าในลีก
ครับ
เอาจริงสถิติสเปอร์ดีมากเสมอสองชนะห้าเงี้ยอืมยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน
อืม
ก็ถือว่า
ครับ
มีโอกาสลุ้น top four ลุ้นแชมป์ทีมหนึ่งเลยแหละ
อืม
ก็อาจจะเล่นไม่หวือหวาอะไรแต่ก็เห็นความเขี้ยวของสเปอร์เลยวันที่ต้องถล่มก็ถล่มได้อย่างเงี้ยอย่างถล่มล่าสุดนี่ถล่มเลสเตอร์ ก็ถล่มได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสเปอร์อาจจะมีนิดนึงก็เรื่องของ กองหลัง ที่บางทีก็พลาดง่ายเกินไปอย่างเกมกับเลสเตอร์เหมือนกันก็
เออมันยังไม่
ถล่มได้เยอะก็โดนยิงสองลูกเหมือนกันอืมทั้งที่คอนเต้ก็เป็นโค้ชที่ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับนะก็อย่าลืม
เออมันเขี้ยวนะเกมรับนะเวลามันแบบไม่ค่อยเสียประตูนะแต่พอเสียก็
อืม ใช่ใช่
เอาแต่โอ้แต่ซอนเขายิงขนาดนั้นก็ happy แล้วพี่ผมว่าผมว่าคอนเต้ happy ที่ซอนกับเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วลงมาแล้วก็ทำประตูได้เยอะด้วยนะฮะ
ก็ เป็น อ่า ครับ
ครับ
ก็ส่วนของผมก็สเปอร์ก็ B บวกเหมือนกันนะครับคือเล่นผมว่าตามมาตรฐานของสเปอร์แล้วกัน นะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งที่
อืม
อย่างที่เราเคยคุยว่าเป็นจริงปัญหาของเขาว่าควรที่จะหากองหลังที่มันแบบ กองหลังอาชีพแล้วดูแบบ แข็งแกร่งมั่นคงกว่านี้แต่เขาก็ยังยืนยันใช้ตัวที่มีอยู่
อืม
ก็ยังคงรักษาฟอร์มได้นะครับอ่ะอันดับที่2ครับพี่เตี้ยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
ต่อก็ให้ A ก่อนแล้วกัน
อืม
ให้ A เพราะว่า ความเป็น นักฆ่าที่มัน เลือดเย็นมาก อย่างเกมกับวูฟเนี่ยผม
อืม
ก็คิดว่าจะเป็นเกมที่ยากไง
อืม
ผมอยากเห็น
อ่า
มันยากแต่พอนาทีแรกโดนเท่านั้นแหละโอ้โหไปไหนตอนไหนเลยวูฟ
อืม ปิดเกมเร็วเลย
เรียบร้อย
ปกติอ่ะมันจะเป็นทีมหนึ่งที่
ปิดทีวีเลยอ่ะ
คู่ต่อสู้เล่นยากนะวูฟอ่ะ
ใช่
อืม
พอมันโดนปั๊บพวกคันนี้แล้วสุดท้ายความจะบอกไงความนิ่งของ The Bruyne เนอร์
บรอยเนี่ย
The Bruyne นะ
มัน
Bruyne
create ฟุตบอลได้แบบ ต้องยอม รับว่า
จริงนี่ชั่วโมงนี้ยอม
เขามีความมาตรฐานแล้วกัน ทุกเกม
อืม
จะไม่มีเกมไหนที่มัน drop แบบ น่าเกลียดอ่ะ
จริง
ไม่มี เล่นมันก็มีช่วงที่เขาเจ็บช่วงถ้าย้อนกลับไป 2-3 ปีนั้นนะ เขาดูแบบดูโรย ไม่ใช่พ่อต้นนะ
อืมอืม
<laughs>
<laughs>
แต่เดอะบรอยปีนี้คุณลองดูดิเล่นในทีมชาติก็ดูดี
เออ
ใช่
ครับ
แล้วก็เล่นดูแบบเล่นจังหวะ เมื่อไหร่มันจะเร่งเมื่อไหร่ก็ได้สำหรับเดอะบรอย
อืม
นะแล้วก็มีความโชคดีที่ฮาแลนด์มาอยู่อ่ะ
เออ
ใช่ไหมอยู่ตรงไหนเมื่อเดี๋ยวลูกบอลไปหาเองแหละมันอยู่ตรง
ใช่
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
พอไม่มีเดอะบอยมันก็มีคนอื่นพี่ไอ้กอนซาโลเนี่ย แม่งก็เปิดได้ยิงเหมือนกัน
แต่สโลใส่ก้อยนะ
โอ้โห
<laughs>
มันโหดอ่ะผมว่ามันโหด
ตายเลย
คือ อาร์เซนอล อย่ามองหลังอย่างเดียวนะผมใช้คำนี้
โกยโกยหลวงพ่อโกย
โกย
มึงวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องมองหลังเลยนะถ้ามองปุ๊บมึงจะตกใจว่าใครมา
<laughs> โอ้โห
อันนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละแหมนี่พี่ อ่ะพี่ท็อป ซิตี้ให้เกรดอะไรพี่เตี้ยเขาให้เอแล้วซิตี้เนี่ย
ผมก็ต้องผมต้องเออยู่แล้วซิตี้แล้วผมชอบตรงที่ว่าเขาเข้าตลาดปีนี้เขาเข้าตลาดน้อยแต่แบบเป็นตลาดที่มันโคตรดีเลยซิตี้อ่ะ
ได้ของพรีเมียมไงของพรีเมียมแล้วจบแล้วไง
โอ้โห คือเขาต้องเขาเอาแค่มาเสริมที่เขาขาดจริงๆอะแค่กองหน้าการกองหน้าตัวหนึ่งมิดฟิลด์ตัวกลางตัวหนึ่งจบแล้ว
ไอ้
แค่นั้นเอง
นี่รู้ป่ะ
พี่พี่อย่าลืมนะ
ผ มเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
อ่า
ไอ้คันยี่อ่ะ
อากันดีเนี่
นี่ผมกำลังจะ
มันอยู่ดอท
ยตัวใหม่
พูด
เป็นยังไง
ไอ้ดอร์ทมุนด์เนี่ยมัน บางเกมมันคือบอลไอ้คันยี่เนี่ย
บอกเลยเหรอพี่
บอ เอาเกมอยู่ดอร์ทมุนด์นี่อยู่ๆมึงเสียประตูเอาอะไรมึงยืนตำแหน่งอะไรวะเนี่ย
เหรอ
ไอ้
อ๋อ พอเปลี่ยนสีเสื้อนี่เก่งขึ้นเลย
คือเซนเตอร์
โอ้โห
เขาเพิ่งเพิ่มไงเพราะว่ามันเป็นปัญหาเซนเตอร์เจ็บก็เออคดีมานั่นแหละแต่มัน
อ่ะ เอากันยี่ยืนอาเค ตอนแรกเฮ้ยจะไหวไหม
อืม
อ่า
วะ นิ่งเฉย
แข็งเฉย
อ้าวก็ไม่โดนบุกไงพี่
ก็ใช่ไง
ก็มันไม่โดนบุกไง
อ่า
พอให้ดูโอ้โหเว้ย ไอทีมนี้มันครองบอลเนียนๆนี่นะไอ้นี่มันปัญหาไม่เห็นเลยเนาะ
อืม
เอาเสาไฟฟ้ามายืนก็ได้ตอนนั้นน่ะไม่ต้องเอาไอ้คันยี่หรอก
จะบอกเลยว่าคือมันลงตัวมากต้องบอกว่า ก็บอกเตือนลูกทีมท็อปเลยมึงอย่าหันหลังมามองนะ ว่าใครตามมาเนี่ย
โอ้
อ่า พี่ท็อปให้เอเหมือนกันใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
ผมขอจะให้เอลบนะพี่ผมมีเหตุผลก็คือว่าเกมที่เขาเสมอเนี่ยมัน อืม
เสมอวิลล่าไง
ไม่ได้ ไม่ได้ไงเออเสมอวิลล่าเสมอ
อ้าว มันก็มีบ้าง
ทำไมอ่ะ
เสมอนิวคาสเซิลยังยอมรับได้
อืม
นอกบ้าน นอกบ้าน
อ๋อนอกบ้านนะนอกบ้านอ่า
แน่ พ่อ คือที
ก็ไม่เอ้าผมไม่อยากเหมือนไงผมก็ให้เอลบบ้างไงผมคิดว่าเขาต้องดีกว่านี้
ม ไม่ใช่คือผม แค่บอกว่าแค่ท้วงว่าบางครั้งอ่ะ การดูบอลมันก็ต้องแฟร์ ถูกไหม
อ่า
ไม่ใช่ถึงเวลาก็เอาแต่ใจไม่ใช่เราไม่ใช่ลูกคนเล็ก
ลูกคนโตด้วย
คือการทีมใหญ่ไปเสมอกับทีม กลางๆหรือเล็กๆนอกบ้านเนี่ยเอาตรงกลางดีกว่าตรงกลางเสมอได้ยังโอเคแต่ไม่ใช่เสมอกับทีมเล็กนะทีมเล็กมันไม่ได้ ใช่ไหมมันก็ต้องฆ่าให้เป็นแต่นี่
อืม
ซิตี้เขาสะดุดปุ๊บเข้ามาสะดุดปุ๊บเข้ามา มันเห็นแล้วว่าพวกเขามี1 กับ 3เท่านั้นน่ะไม่มี0น่ะตอนเนี้ย
อืม
เล่นกับใครอ่ะ
อืมเดี๋ยว นี่ไงในอาทิตย์เนี้เดี๋ยวโดนแน่นอนซิตี้
เจอยูไนเต็ดทีนี้
เจอพออ่ะมาผมให้เอลบ อันดับที่หนึ่งครับพี่เตี้ยครับอาร์เซนอลครับเป็นใหญ่อาร์เซนอล
ก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ A เหมือนเดิมเพราะว่า ก็ต้องบอกว่าความเสถียรก่อน ความเสถียร ของอาร์เซนอล มันแสดงให้เห็นว่าโอเค ไอ้โจทย์กับทีมเล็กเนี่ยอย่างตอนแรกผมคิดว่าเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดจะยากนะ ไม่ยาก
อืม
โอ้ไม่ยากเลยอ่ะหมูตู้เลยอ่ะ
ไหลลื่น ไหลลื่นไหลลื่นปุ๊บ
เออ
ไหลลื่นปุ๊บคราวนี้ สิ่งที่มันจะต้องตามมาก็คือตอนนี้อาร์เซนอลที่บอกแล้วไม่อยากให้หันหลังก็คือคุณเจอสเปอร์ คุณเจอลิเวอร์พูล
เนี่ย อาทิตย์นี้เจอสเปอร์ด้วย
หนักหนัก
ไปเยือนลีดคุณไปเยือนลีดนะอันเนี้ยไอ้3เกมนี้นะ
เออ ครับ
รู้เรื่อง
อืม
<laughs>
<laughs>
ช่วงนี้ก็ดูไปลุ้นไป
พี่พี่ชนะ พี่ชนะสเปอร์ไปก่อนแล้วพี่เข้ามาแพ้ลิเวอร์พูล
โอ้ยสเปอร์ไม่ยอมเราไม่ยอมสเปอร์ง่ายอยู่แล้วอืม
หยวนหยวนไป อ่ะใช่พี่ขยี้ไงอืม อ่าพี่ท็อปฮะให้เกียรติทีมตัวเองหน่อยครับพี่เอาแบบ
จริงๆจะให้เอจะให้เอบวกแต่ว่าเข้าข้างของเอพอ
จากใจ อ๋อ
<laughs> ไม่ก็ไม่มีอะไรก็เราก็เห็นอยู่แล้วทีมนี้มันใช้เวลาสร้างมาเนี่ยปีนี้ก็ปีที่สองกว่าแล้ว2 ปีกว่าแล้ว
อ่ะสองกว่าใช่อืม
อืม อืมมันก็เลยแบบ
อืม
ก็ตอนนี้ก็อยากให้มัน ก็ คืออย่างเดียวก็คือนักเตะต้องดูว่าไอ้พวกดาวรุ่งเนี่ยอย่างที่บอกกราฟมันไม่เสถียรไงไม่รู้มันจะร่วงวันไหนเหมือนกันแต่ถ้ามันสามารถที่จะ เรียกว่าติดลมบนได้นะก็ทำให้ มันก็เป็นเรื่องดีก็คล้ายๆกับแมนยูยุคเฟอร์กี้ยุคไอ้คาร์ดำนาที่ทัวร์ที่มันเด็กๆที่มันพอมัน
อืม
อืม
น่าที่บอกว่าเออเป็นเด็กเป็นแชมป์ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่มันทำได้พอทำได้ปุ๊บโอ้มันยืนระยะนานเลยนะ
อืม
ก็คิดแบบนั้นอยากเอาแอบคิดให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันตอนนี้
อืม ฮะ
อืม
นะผมก็ให้อาร์เซนอล A เหมือนกันนะพี่ผมไม่ให้ A บวกผมมีเหตุผลตามมาอยู่แล้ว
อืม
ไปพี่ไปแพ้แมนยูไงพี่ก็เลยหล่นลงมาเหลือ
อ๋อ
A
<laughs>
อืม
ไม่หรอกผมว่า อาร์เซนอลน่ะ ถ้าขาดชาก้ากับปาเตคู่กันนะ
อืม
ยับ แต่ตอนเนี้ยเอ้ยขาดคนใดคนหนึ่งพอได้เฮ้ยพอได้เฮ้ยอย่างที่พี่เตี้ยบอกเจอเบรนท์ฟอร์ดอ่ะเฮ้ยเบรนท์ฟอร์ดเล่นยากนะพี่
จริง อืม
แต่ว่าโอ้โหอาร์เซนอลเล่นแบบเหมือนเบรนท์ฟอร์ดแบบขนมขนมกรุบเลย
อืม ปาเต็มมาพอดีด้วยไงมันหายเจ็บด้วย
เออ มันเนียนอะไรไงพี่ถ้าของคนนี้เล่นคู่กันนะโอ้โหเนียนมากเนียนมาก
คือ ก็บอกว่าเป็นปีที่ชาก้าตั้งแต่ย้ายไปอาร์เซนอล6 ปี5 ปี6 ปี เล่นดีที่สุดแล้วเนี่ยปีเนี้ย เล่นแบบ
เออ
ทุกเม็ดเลยเล่นเหมือนเล่นที่ทีมชาติเลยเล่นเหมือนกับตอนเล่นทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เลย
เออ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 ในทีมชาติเล่นดีใช่ไหมซาก้า
เออเล่นเหมือนนั้นเลยชาก้าไอ้อย่างนั้นของเออชาก้าแหละเออ
อ่า พี่แล้วเขาคือเขาเล่นตัวนั้นใช่ไหมแต่เวลาเขาจ่ายเนี่ยเขาจ่ายเหมือนเบอร์10เลยนะ
ใช่
นะเออเวลาเขาจ่ายบอลแต่ละลูกอ่ะเฮ้ยโอ้โห
คือเล่น มันเล่นตำแหน่งเดียวกับที่มันเล่นในสวิตเซอร์แลนด์เลยนะสวิตเซอร์แลนด์มันจะมีตัวรับให้อีกตัวหนึ่ง แล้วมันจะเป็นไอ้ตัวที่มัน
อ่าเหมือนปาเต้ใช่ไหมอืม
เออมันจะกลายเป็น box to box ไงไอ้ชาก้าเนี่ยมันก็
อืมอืม
จะวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดแล้วหาบอล หาเหลี่ยมจ่ายบอลสวยๆได้ตลอด มันอย่างนั้นไง
อืม ฮะ เออนะ
มันก็ไม่ต้องปรับตัวเพราะเล่นทีมชาติยังไงก็เล่นสโมสรแบบนั้นปีนี้มันเลยเล่นดีที่ว่านะ อืม
อืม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 นะ ก็เดี๋ยวนะวิเตียเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะ
อ่ะ
ก็อ่ะฝากด้วยแล้วกันนะพี่อาร์เซนอลฝากตบสเปอร์ด้วยนะสัปดาห์นี้
ปีสัปดาห์นี้มีสองคู่ที่น่าสนใจนอกจากสเปอร์แล้วก็ซิตี้กับยูไนเต็ดอ่า
อืม
ใจมาก
เออนะฮะลิเวอร์พูลก็เจอไบรตันนะแต่ว่าโค้ชไบรตันก็
เดอะเซบี้
ไม่ แกพอตเตอร์ย้ายไปแล้วไง
อ่าได้โค้ชใหม่
ก็ แต่นักเตะก็ยังเล่นเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละก็อันตรายเหมือนกันลิเวอร์พูล
อ่า อืม
ก็เหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะฮะวันนี้คุยกัน จากไม่มีอะไรอ๋อมีอ๋อพี่เตี้ยมีพี่เก่งกฤษดินเข้ามาทักทายนะครับ บอกว่าผมต้องการโค้ชเตี้ยกู้ศรัทธาบอลไทยครับ
อ่า
เออ เก่งครับ ไปคุยเรื่องอื่นดีกว่า
<laughs>
พี่เก่งมาตีกอล์ฟกันดีกว่านะพี่เตี้ยบอกนะขอบคุณนะขอบคุณเพื่อน
ผมพี่เก่งไปเที่ยวยาวเลยอะ
เขาไปหาลูกสาวที่ไปแลกเปลี่ยนอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็แบบ
ครับ
พักผ่อนไปด้วยนะฮะพี่เก่งก็ถ่ายรูปมาฝากกันเยอะเลยนะเดี๋ยวหลังชวนพี่เก่งมาคุยด้วยนะพี่เตี้ยเนาะ
ได้ครับผม ครับ ได้
พี่ท็อปนี่ไง เราชวนเด็กหงส์รุ่นเก่ามาคุยได้แล้ว
อ่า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 
พี่เก่งกฤษฎินนี่เขาแฟนลิเวอร์พูลนะครับเอาวันนี้ขอบคุณนะทุกข้อความ
ครับ ครับ
ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ เราทั้ง3คนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ